จานนะอันนี้ขอแลกแก้วหน่อยครับผมไม่ฮะแลกแก้วหน่อยฮะ
เออแก้วใครแก้วมัน
แลกแล้วกินเปล่าแลกแล้วกินเปล่า ได้พี่ให้เพื่อนผมหน่อย
อย่าเลยอย่าเลยกิน
พี่หนุ่ยปกติมันเคยออกมาที่ไหนนานแล้วที่มันไม่ได้ออกมากับพวกเราพี่หนุ่ยปกติมันอยู่บ้านติดบ้านอ่ะ
อืมผมไม่ได้ติดบ้านพี่ผมติดเมีย ขอโทษด้วยนะฮะพี่มีเมียแล้วนะครับผม
โอ้
เฮ้ยชอบนะแต่ว่า
พูดอย่างเงี้ย
ขอโทษด้วยฮะ
ไอ้ห่าเอ้ยหมอนวดอิจฉามึงแน่เลย
บ้าเลยไง
คิดถึงก็เรียกว่าคิดถึงแต่ก็ดีแล้วตั๊กทำตัวแบบนี้รักลูกรักเมียรักครอบครัวเป็นตัวอย่างที่ดีเหมือนพี่เลยตั๊ก
ตั้งนานแล้วครับจารย์นุ้ย
พี่ก็เหมือนกันเนี่ยพี่ก็รักเมียอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
อันนี้ confirm เรื่องจริงพี่นุ้ยรักเมียครับ
ดี
รักสองร้อยมั่งห้าพันมั่งรักหมื่นหนึ่งมั่ง
บอลบอลเบาได้เบา
หลังๆพี่ไม่เบาเลยพี่หยิบเป็นปึกเลย
รักเมียไม่ใช่รักขโมย
อ๋อ น้องหยอกเล่น
ก็รู้อยู่แล้วก็หยอกกันไม่เป็นไรพี่น้องกันนี่แต่ไอ้แจ๊ดมันนัดมาอีกนะเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าไอ้แจ๊ดนัดพี่ไม่อยากมาเลยพี่บอกตรง
ทำไมพี่หนุ่ย
ก็แต่ก่อนนัดมายังกินอะไรกันได้ชนแก้วกันได้แต่เดี๋ยวนี้มันเหมือนชาวบ้านที่ไหนอะ
ทำไม
พอเมาได้ที่ปั๊บอ้าวชวนไปแล้วไปยืนหน้าเซเว่นเห่ากับหมาไปเล่นกับแมวมึงบ้าปะเนี่ย
อันนั้นคอนเทนต์พี่นุ้ยเดี๋ยวนี้มันกินมีขอบเขตพี่นุ้ย
ขอบเขตอะไรพอมันเมามากมันก็ถั่วปลาพี่เนี่ยขอบเขตตรงไหน
อันนั้นมันหยอกพี่
เราจะอุตส่าห์สรรหาความสุขทุกอย่างนะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขแต่กลับมึงมาสร้างแต่เรื่องที่มาทะเลาะกันนี่พอหมดไอ้นี่มึงเอาลูกชิ้นแล้วใช่ไหม
มันหยอกพี่
อันนี้คือเรื่องจริงนะ
มันหยอก
เพราะว่าแจ๊สเนี่ยผมเนี่ยสังเกตมาหลายทีเลยพี่มันเมาอะพี่แล้วมันหลุดนะ
หลุดยังไง
ขนาดยังไม่ได้เมาเลยพี่มัน FaceTime หาผมนะโชว์ของลับให้ผม
มันซ่อนอะไรวะ
มันไม่ได้ซ่อนพี่มันงัดออกหมดเลยพี่
มันเมาจัดเลยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่
เฮ้ยมันเมาแล้วควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้อย่างงี้ไม่เอา
ถ้าเกิดมันเมานะเชื่อผมไหมมันแก้ผ้าเดินแล้วนะ
มันเคยที่ทะเลาะกับเมียแล้วมันก็อะไรเมาแก้ผ้าเดินไปเมียต้องไปตามอ่ะ
กับถนนใหญ่อะพี่
นี่มึงก็แล้วก็ไปตามถ่ายคลิปมันมึงอะ
เออถามจริงๆพี่บอล
ทำไม
คิดอะไรอยู่พี่ตอนนั้นเนี่ยตอนที่แจ๊สไป
ไม่ได้คิดคือไม่อยากให้น้องเงียบ
อ๋อ
ไม่อยากให้น้องเงียบให้มีกระแสตลอด
เขาก็มาหน้าเซเว่นไม่มีเงียบหรอก
ทำไม
มึงไปตามถ่ายมันเหมือนมึงสนับสนุนมัน
แล้วทีพี่วันนั้นผมพาไปกินอ่ะฮะไปกินที่บ้านผมอ่ะ
อ่ะแล้วทำไม
เมาได้ที่พี่
เออ
เยี่ยวใส่ตู้เย็น
เฮ้ยแก่ก็แก่แล้วทำตัวทุเรศมึงเห็นไม่ห้ามเขาอะ
ผมขี้บนหลังคา
นั่นขี้มึงเหรอครับโอ้โหกูก็เมาปีนขึ้นไปนึกว่าผัดฟักทองกูแดกหมดเลย
ปะโถเห็นแล้วไม่ห้ามเขาอะ
จะห้ามได้ไงก็ผมเนี่ยเป็นคนขึ้นไปเก็บเอง
พี่นุ้ย
แล้ว
ต้องขึ้นไปเก็บให้ไง
นี่ถั่วกินให้หมดเลยนะเดี๋ยวพอมันเมามันก็แบบปาพี่เล่นอย่างเงี้ย
มึงเพื่อกูแล้วกูไม่ทิ้งหรอก
ไม่ทิ้งเลยแล้วไอ้แจงไปไหนก็ไม่โอ้โหไม่มาดูแลมึงวะ
สบาย
ไอ้องไอ้ไอ้เนี่ย
โอ้ยไอ้มันสามดีสี่เป็นไข้มัน
เออ เอามึงนั่งก่อนเดี๋ยวกูมารับ
อยู่นี่อยู่เป็นเพื่อน บอกให้อยู่เป็นเพื่อนคืออยู่เป็นเพื่อน
อ่ะกูเป็นพี่มึงอยู่เป็นเพื่อนเฮียอะไรล่ะ
จ้างแล้วไงน้ำยาล้างรถสองชุด
เฮ้ยได้เลยน้องเออได้เลย
ดูแลผม
นั่งเลยนั่งเลย
ไม่ไม่เอาน้ำยาพวกน้ำยาอะไรไม่ขายคนอื่นก็มั่งหลอกขายแต่พวกกูเนี่ย
ก็มันหลอกได้พวกมึงโง่ไง
เฮ้ยอย่าไปเถียงเขา เถียงเขา
ไอ้แจ๊ดรอมึงนานมากเลยนะกูจะกลับบ้านแล้ว
พี่โถแป๊บเดียวเองเออแต่ตาเดี๋ยวไปวงต่อ
เออ
แล้วก็ดูสันดานมาพอเมาก็เป็นอย่างเงี้ย
เออมึงอยู่นี่กัน
นี่ไงมีขอบเขตเมาแล้วมีขอบเขตนี่ไง
ไม่เจอน้องมากี่วันละ
อาทิตย์หนึ่งได้
นี่มันคิดถึงพี่
เออปลาอย่างเงี้ยเนาะรักจังเลยขอบคุณ
ทำไมอะโถเฮ้ย พี่
อะไรอะ
นี่ไปเล่นงานลพบุรีมา
รู้ได้ไง
ซื้อลิงมาเลี้ยงไง
แกที่มึงเมาหนักแล้วเนี่ย
ดูดูเมาดูปากมันเนี่ย
น้องหยอก
พี่ผมเล่นกับเขาอย่างนี้ตลอดเออพี่เป็นไรอะ
แจ๊ด เฮ้ยมึงสติหน่อยนะเว้ยพี่หลุยนะเว้ยไอ้แจ๊ดสติหน่อยนะน้องเออ
อะไรวะตักเลย
ไอ้แจ๊ดนี่กูพี่มึง พูดถึงไอ้มึงดีวะเนี่ย แจ๊ดพักหลังนี่มึงหลุดมึงหลุดไป
เมาแล้วโชว์พลัง
ล่องลอยไปมากเลยไอ้แจ๊ดมึงจะบีบอย่างงี้เดี๋ยวบีบเดี๋ยวกูต้องออกจากบ้านไปเที่ยว
บ้าเกี่ยวนะ
กูบีบไม่ได้
อ๋อติดนวด
ใช่
ไปแล้ว
มันชอบอย่างเงี้ยมันเจอเวลาเมาแล้วบีบผู้ยงผู้หญิงเจอมันนวดบีบล้วงหมดอะ
เมื่อวานแม่งบีบมาเต็มที่ครับปวดมือ
นี่นี่นี่ถ้าเมามากก็แยกย้ายกันกลับดีกว่าวะ
แยกย้ายเลยพี่หนุ่ยแหม
มึงเมาแล้วเนี่ย
ล่าสุดเราก็ยี่สิบขวดจำไม่ได้เหรอโอ้โหลั่นกันเลย
ไอ้นั้นมันคุยงานการร้านพี่ก้อยอะ
เออนะพี่ก็ยี่สิบขวดจะทำมาแล้ววันนี้โอ้โหเพิ่งกี่ขวดเองเนี่ย
เอ้ยเอางี้ กูไม่อยากให้มึงกินเยอะโอ้โหนี่ล่อมันข้างนอกเลยใช่ไหม
ใช่พี่ด้วยอ่ะ
ก็กูกินรอมึงไงแล้วมึงเมาเลยตอนนี้กูไม่รับผิดชอบชีวิตนะเพราะมึงเมาปุ๊บเนี่ยมึงกิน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 แล้วภาพตัดไปปั๊บมึงล่วงทำไงอ่ะ
โอ้พี่ปกติที่ผ่านมาเวลาผมล่วงแต่พวกผมฟุบที่โต๊ะใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ผมไม่ล่วงว่างั้น
ผมไม่ล่วง
เพราะอะไร
เพราะผมใช้ไลโอของหนุ่มกรรชัย หยอกหยอกหยอกนี่ทุกคนทุกคนตาตื่นก็บอกผมเล่นมุกนี่ออกง่วงนะเมื่อกี้เห็นเนี่ย ง่วงปะเนี่ย
ไม่ได้ง่วงมึงเล่นมุกมึงมึงเอามันกลับบ้านไปไป
นั่นแหละ
มันยังเล่นมุกอย่างทำให้เรายิ้มน้องหยอก
เออ
เดี๋ยวก็ล่วงเดี๋ยวก็ล่วง
ไม่มีล่วงพี่วันนี้เรียกพี่ต้อยมาแล้ว
อะไรอ่ะ
ก็ตอนอยู่เขามาดิครับพี่ต้อยเขาหานู่นหานี่อะไรมาให้ผมตลอดนี่สั่งเลยสั่งไอ้เด็กพ็อปเลย
ทำอะไร
สั่งไอ้ปื้อทำมาไอ้
ไปไป
ตัวช่วยเหรอ
ได้แล้วน้อง
อะไรวะ
ไอ้น้องเติมหน่อย
โอเคกูไปวงต่อ
ต้อยปนเปื้อน้องเรื่องนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยลีนเต็มถังเลย
โอ้ย โอ้โหเหมือนหงจะกินน้ำ ดูดิสง่าสวยงามอ่ะ
โดนแล้วไอ้สัตว์กูว่าแล้ว
โอ้พี่ต้อยทำไมจะทำกับผมอย่างนี้
ขึ้นวงไงเออเที่ยงคืนไง
ไม่เป็นไรพี่มา
เออไป
วันนี้ไม่มีฟุบ
ไม่มี
ไม่มีฟุบไม่มีหลับพี่
เดี๋ยวก็ล่วง
สบายมาพี่ชนมา
มามามา
อ่ะอย่าล่วงนะมึง
ไม่ต้องเยอะหรอกแบบจิบๆพอแล้วเดี๋ยวมันก็
เอ้ยแจ๊ด
โอ้ยไม่จีบหรอก
มีงาน
หมดแก้วที่มึงไปเลยด้วย
พี่ โอ้โหไม่มีหรอกเออไม่ต้องจีบหรอกใส่เต็มที่เลยแต่พวกพี่จีบกันไปจีบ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 จุ๊บจีบแต่ไม่เจกาลาด
เนี่ยโปรโมทขอให้น้องด้วย
มาพี่มาชนชนชนมา
อ่า
ชนชน
ก็เพิ่งชนไปเมื่อกี้
คุยไป ชนใหม่เลย
เว้นระยะหน่อยดิ
ไม่มีเว้นพี่นุ้ยต่อเนื่องต่อเนื่อง
อะไรของมึงเนี่ย
เอาชน
เอานี่เฮ้ยไหวปะเนี่ย
อ้าวโถ
เดี๋ยวก็ล่วง
ไอพี่คุยนั่นไอ้หนังหนังที่เราจะทำกันยังไง
ใช่เดี๋ยวปีหน้าไงก็นั่นแหละใช่
คุยกันอยู่ว่าแจงเขาเคาะมาแล้วแจงบอกว่ายังไงแจงก็ต้องทำ
แต่ว่า
เพราะว่า
มันติดที่พี่นุ้ย มันต้องโกนหัวครึ่งหนึ่งพี่พี่นุ้ยอ่ะ
กูพระอะไรเนี่ยโกนหัวครึ่งหนึ่งเอ้ยพี่ต้อยต้อยล่วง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 แจ๊ด
เฮ้ยโอ้ ป๋าเมียมาเลยอาย ป๋าเมียมาเลยอายพี่
อ่า
เต็มที่เต็มที่พี่กินมาเลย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 
โอเคโอเคน้องน้อง
สบายสบาย
แต่ว่าไอ้หลวงพี่แจ๊ส สี่จี เขาทำเงินไว้ไง
อืม
มันก็ต้องทำภาคต่อ
ต่อภาคต่อใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่เป็นไรละแล้วก็พี่พจน์อานนท์เขาก็ให้ความรักให้ความเมตตากับแจ๊สกับแจงด้วย แล้วก็ไอ้แจ๊สเขาก็เฮ้ยล่วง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 แจ๊ส
เฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูให้เปียกหน่อย เปิดประตูให้เปียกหน่อยฮะ
เออแต่มันก็ได้นะอ่าไม่เป็นไรแล้ว
ยังไหวอยู่ไม่เมา
เอาคุย
พี่
โธ
แล้วมันยังไงแล้วจะใครเป็นเป็นพระเอก
่
นั่นแหละไอ้โกนหัวได้ปะล่ะ
อะไรฮะ
เป็นพระฝรั่ง
เออ
เป็นพระ
โกนหัวใช่ป่ะฮะ
เออแล้วทีเนี้ยหลวงพี่แจ๊สเขาจะไปที่เอาล่วงล่วงล่วงพี่ล่วง
โอเค
อ้าว
อ้าวไม่มีเพลงเหรอ
ไม่มีไม่มี ไหวไหมเนี่ยอะไรทั้งวันแล้วโถมันต้องพักบ้างดิเออมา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 เต็มที่เต็มที่เต็มที่มาพี่
ก็ยัง
ก็นั่นแหละได้พี่ได้ได้ได้
คอยช่วยคอยช่วย น้อง
ใช่พี่
ถือว่าเป็นเป็นหนังที่แบบว่าพวกเราได้เล่นร่วมกัน
ก็ เดี๋ยว
เออ
ต่อ
ก็จะมา brainstorm กันแล้วกัน
พี่นุ้ยเคย พี่นุ้ยเคยกำกับไง
อ่า
ใช่ปะล่ะก็ลองกำกับร่วมกัน
อ่าอันนี้ไปบวชที่เบตเลยบนเขา
อ่า
อ่าแล้วก็ไป
แล้วใครดูโลเนี่ย
ฮะ
ใครไปดูโลอ่ะ
ดูโลอภิยศแล้วก็เอาเฮ้ยพี่ต้อยล้วงไอ้แจ๊ค
เราเรียกก่อนที่แจ๊ด อ้าว แจ๊ด
ภาพตัดอีกแล้วเนี่ย ทุกครั้งเลยทำกับกูแบบนี้ทุกครั้งเลย
นี่ไง ก็ กูก็บอกแล้วว่าแบบนี้มันไม่ไหว
ทีหลังไม่ต้องโทรเลยนะ
ไปด้วยถ้าอยู่ก็อยู่ไม่เอาละมันรั่วจัดไป
ไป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 
เดี๋ยวเลิกกองเลย
โอ้แจ๊ดเอ้ย
เลิกกองเลยเลิกกองเลย้
เอ ย
เอ้า
ไปไป
ไอ้แจ๊ดเอ้ย
บอกแล้วไม่เชื่อบอกมันล่วงมันล่วง
แจ๊ดยืนได้ เออเออ ไปไปโอเคเฮ้ยคัดกล้องเลยไป ไป
อ้าว
ทำอะไรอะ
อะไร
ทำอะไร
เอาก็เล่นมุกไงเขาเล่นเสร็จแล้ว
เล่นมุกอะไร
เล่นมุกเมาอะ
นี่มึงเมาจริงนะเนี่ยมึงไม่ได้เล่นมุก
ไปเล่นเล่นมุกกูจะไปกินอะไรกูบอกเดี๋ยวกูไปกินที่วงเลยฮะ
อ้าวถ้าเกิดมึงรู้อย่างเงี้ยอ้าวทำไมพวกเขาไปหมดแล้วอ่ะทำไมมึงยังอยู่ที่เนี่ย
ฮะ เขาก็เล่นตามมุกไงเขาบอกให้แช่ไว้สุดท้ายแล้วให้เด็กมาเก็บของเก็บ
แช่อะไรแช่อะไรแช่อะไรเนี่ยกูเห็นยังพันกระป๋องอยู่เลยน่ะ
ฮะ ฮะ มันกระป๋องอะไร
กูบอกแล้วใช่ไหมต้องมีงานต่อ
ไม่ได้กิน
ห้าดิ
หืมห้า
อืมชัดเลยทำไมเขาให้เล่นบทคนเมาเราไม่จำเป็นต้องเมาตามเขา
มาทำเขาคืออะไรกูไม่ได้กิน
อ่ะห้าดิ
ห้า มันคืออะไรวะห้าแล้วมาตีกู
ก็มันเหม็นเบียร์ในปากอ่ะ
ไม่ได้กิน
กิน
กระป๋องเดียวพี่หนุ่ยชวน
คือเข้าใจไหมกินก็คือกินกินเบียร์อยู่ในปากแล้วมาบอกไม่กิน
กระป๋องเดียวสาบานเลยกระป๋องเดียว
แล้วใครให้กิน
พี่หนุ่ย
พี่นุ้ย
สี่กระป๋องแจ๊สกินสี่กระป๋อง
กูกินแล้วจะทำไม
โอ้ สู้
กูกินแล้วจะทำไม
ทำไมอ่ะ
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 ทำไมอ่ะทำไม
ทำไม
พี่เมื่อคืนโนโนวาเทลหลับใส่อย่างเดียวเลยนะ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ